พระจันทร์ในบ่อน้ำ ณ คืนวันเพ็ญ มีพ่อค้าจากต่างแดนเดินทางไกลมายังหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่ใจกลางหมู่บ้านนั้น มีบ่อน้ำขนาดใหญ่ที่รายล้อมด้วยเหล่าชาวบ้าน ซึ่งล้วนแต่ถือข้าวของเครื่องใช้ต่างๆอยู่ครบมือ และชาวบ้านต่างก็ดูวุ่นอยู่กับบางสิ่งบางอย่างตรงใจกลางบ่อน้ำนั้น พ่อค้าสงสัยว่า ชาวบ้านกำลังทำอะไรอยู่ เขาจึงเอ่ยถามกับชาวบ้านคนหนึ่งว่า
พวกท่านกำลังจะทำอะไรกัน
ชาวบ้านคนนั้นจึงตอบว่า
พระจันทร์ตกลงไปในบ่อน้ำของพวกข้า และตอนนี้พวกข้าก็กำลังพยายามช่วยพระจันทร์ขึ้นมาอีกครั้ง
เมื่อได้ยินเช่นนั้น พ่อค้าก็หัวเราะ และพูดออกไปว่า
ฮ่าฮ่าฮ่าสิ่งที่พวกท่านเห็นเป็นเพียงเงาสะท้อนของพระจันทร์จากฟากฟ้าเท่านั้นแหละ พวกท่านไม่น่าเสียเวลามาทำเรื่องไร้สาระนี้เลย
แต่ไม่มีชาวบ้านคนใดเชื่อที่พ่อค้ากล่าว ซ้ำยังนำข้าวของเครื่องใช้ที่อยู่ในมือไล่ตี พร้อมขับไล่พ่อค้าออกไปจากหมู่บ้านทันที นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่านำภูมิรู้ของตนไปวิพากษ์วิจารณ์บรรทัดฐานของผู้อื่น